ในฐานะของนักขายนะคะ การวางตัวเองนะคะ มันสำคัญพอๆกับกระบวนการของการขายของเลยนะคะ การวางตัวเองเป็นแบบไหน วันนี้ครูมีเคล็ดลับมาบอกค่ะ การวางตัวเองอย่างเช่นนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณเวลาคุณขายของกับลูกค้า แล้วตัวเองนะคะ รู้สึกไม่มีความมั่นใจนะคะ ในตัวสินค้าของคุณ ถึงคุณจะมีความมั่นใจในตัวสินค้าของคุณ แต่คุณไม่มั่นใจตัวเองนะคะ คุณก็ไม่สามารถที่จะสื่อความมั่นใจหรือว่าถ่ายทอดความรู้ หรือถ่ายทอดวิธีการแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้นะคะ คุณวางตัวให้ตัวเองนะคะ รู้สึกด้อยกว่าลูกค้านะคะ ลูกค้าก็เลยรู้สึกว่าฉันก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องมาซื้อของกับคุณ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณนะคะ วางตัวเสมอกับลูกค้า คุณรู้ว่าสินค้าของคุณนะคะ จะช่วยลูกค้าวิธีการแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้อย่างไรนะคะ หรือว่าจะช่วยให้ลูกค้านะคะ สามารถที่จะใช้สินค้าและจะทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นอย่างไรนะคะ แน่นอนค่ะ แบบนั้นล่ะค่ะ ความมั่นใจแบบนั้น แล้วก็การที่เราวางตัวให้ตัวเองนะคะ เสมอกับลูกค้า ไม่ได้หมายถึงตีตัวเสมอลูกค้า แต่ว่าวาง position ของตัวเองให้อยู่ในระดับเดียวกับลูกค้า หรือว่าให้ให้เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้อย่างแน่นอน ถ้าคุณเดินมาหาฉัน แบบนี้นะคะ มันจะทำให้ลูกค้านะคะ เกิดความ trust ในตัวคุณ แล้วคุณจะขายสินค้าได้อย่างง่ายมากขึ้นเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะขายสินค้าอะไรนะคะ หรือว่าเอ่อไม่ว่าสินค้าของคุณนะคะ จะตอบโจทย์เขาได้หรือไม่นะคะ แค่คุณนะคะ วางตัวเองให้รู้สึกว่าอยู่ข้างเขานะคะ ไม่ได้ด้อยไปกว่าเขานะคะ นั่นแหละค่ะ จะเกิดความเชื่อถือความเชื่อมั่นในตัวสินค้าและตัวคุณค่ะ แล้วคลิปหน้านะคะ ครูก็จะมีสาระดีๆแบบนี้มาฝากกันอีกนะคะ